เอาเลยครับกับสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่แคทเกมนะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชม อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับจะสองร้อย อี พี กันแล้วนะครับขอประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับพิกัดรอบโลก อี พี ที่สองร้อยเนี่ยนะครับจะเป็นการไลฟ์นะครับช่วงหนึ่งทุ่มของวันจันทร์นะฮะคือจะตรงกับวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมเตรียมพิกัดของท่านผู้ชมมาด้วยนะครับในการไลฟ์เนี่ยจะได้ไปดูพิกัดเยอะมากๆนะครับฉลองสองร้อย อี พี นะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไว้อาทิตย์หนึ่งเลยนะครับโอเคนะครับเรามาลุยกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณม่อน เอ็ม ซี นะครับบอกว่าเรือ Google Street View จมน้ำครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กมะละไก่แฮชแท็กออกครั้งแรกเลยครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันซิ อ่าตอนนี้เอ้ยเราอยู่ในประเทศไทยด้วยนะเนี่ยเราอยู่ในอ่าสมุทรปราการนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเรือ Street View จมน้ำนะครับขอดูหน่อย สิฮะ Street View จมน้ำเอ้ยจริงด้วยว่ะท่านผู้ชม เรือจมน้ำโอ้โหจมทั้งลำเลยนะเนี่ยโอ้โหตายแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมเรือที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาตัดต่อภาพน้ำลงไปนะครับเป็นการประมวลผลของของ Google นะครับเพื่อที่จะไม่ได้เห็นไม่ให้เห็นแบบข้างล่างอ่ะดูดิรู้ว่ามันท่วมจริงๆวะมันเหมือนมากเลยนะดูดิเหมือนน้ำมันทะลักออกอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่น่าไม่น่าเป็นไปได้ไม่น่ามีเรืออะไรที่มันจมน้ำอย่างนี้ได้นะครับนี่นี่ <laughs> เรือ Google Street View จมน้ำฮะในประเทศไทยด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ก็แปลกดีนะครับวันนี้ <laughs> โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณแสงพาชานนะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอรถ Google Street View ให้ต้องลงไปดูครับให้พิกัดมานะครับให้ได้พิกัดรถตามใจผู้ชมให้ทางมาไกลแคทเกมให้ทาง Google Earth นะครับเมื่อกี้เรือใช่ไหมรอบนี้รถนะครับเราไปดูกันสิน่าจะต้อง Street View เหมือนกันนะครับเราอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมมันมีน้ำแข็งอยู่ในน้ำด้วยว่ะแล้วก็แปลกมากเลยอะแพพื้นแผ่นดินมันดูแตกๆด้วยท่านผู้ชมที่ไหนครับเนี่ยที่นี่คือสหรัฐอเมริกา阿แลสกานะครับน่าจะอยู่ตรงฝั่งที่ติดแคนาดาวะนี่ไงอันนี้แคนาดานะครับอันนี้คือส่วนที่ติดกับรัสเซียนะครับเป็นของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้จะมีความเยือกแข็งเหมือนกันนะครับเราลองไปดูสิรถ Street View อ่ะนั่นไงท่านผู้ชมรถ Street View เจอรถ Street View ฮะเข้าไปดูใกล้ดิเอ้าทำไมเขาขับถอยหลังวะอ๋อเขาไม่ได้ขับถอยหลังเขาขับตามกันมาอ๋อผมว่าทำไมเขาถอยหลังนี่เขาตามกันมาเอ้า หายไปแล้วนู่นอ๋อเขาไปทางนู้นคันหนึ่งแล้วก็ไปทางนี้คันหนึ่งเหรอ อ๋อเขาแยกทางกันฮะเพื่อที่จะสำรวจได้ทั่วนะครับเป็น รถ Google Earth มาดูทางนี้นี่สองคันนะฮะ พื้นที่มันน่าจะแคบนะครับเอาแบบว่าเสร็จงานเร็วๆเอามาสองคันเลยนะครับ น่าสนใจไปนู่นแหละไปนู่นแหละ นู่นรีบๆนะครับ แปลกดีนะครับ เฮ้ยตรงนี้ก็อีกคันหนึ่งเหรอเฮ้ยทำไมมันมันเยอะจังวะเขาเอามากี่คันวะเนี่ย มันมันมันตรงนี้มันเลี้ยวตรงนั้น แล้วเราอยู่ที่เราคันหนึ่งโอ้งงวะแล้วฮะท่านผู้ชมสรุปว่าเจอรถ Google Earth เจอรถ Google Earth Street View เลยครับเจอกันนะฮะ <laughs> เป็นอะไรที่เจอได้น้อยมากเลยนะครับแต่ก็มีให้เราเห็นนะฮะ เราไปดูที่พิกัดต่อมานะครับพิกัดต่อมาจากคุณโนนะครับบอกว่าพี่ครับพาไปดูหลุมแปลกหน่อยนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดใส่ไปดูกันเลย หลุมแปลกอ่ะไหนดูสิ อ่าตรงนี้อ่ะหลุมแปลก อุ้ย เป็นเหมือนบ่อน้ำพุนะครับแล้วดูความลึกลงไปดิโหดำลงไปดูไม่ได้แน่นอนนะมันน่าจะเป็นบ่อน้ำพุนะดูจากสีแบบเนี้ย น่ากลัวว่ะมันคือหลุมตัวอะไรหรือเปล่าผู้ชมแล้วก็สีสันแบบว่าดูแบบดูไม่เป็นมิตรเลยอะดูจากเหลืองไปเขียวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไหลลงไปเป็นลำธารข้างล่างนะครับเหมือนน้ำพุเจ็ดสีในสหรัฐอะที่นี่ต้องอยู่ที่ไหนอ่าอยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับน่าจะใกล้ๆไอ้น้ำพุเจ็ดสีป่ะโอ้แล้วตรงนี้ก็มีเยอะด้วยนี่ก็มีหลุมเนี้ยเต็มเลยไม่ได้มีที่เดียวนะครับมีหลายหลุมมีหลายหลุมอยากเห็นอยากเห็นนี่นี่ตรงนี้ก็มีหลุมนึง เนี่ยผู้ชมมันคือหลุมลึกลงไปนะครับแล้วก็เป็นบ่อน้ำพุดูควันดูเลยดิ น่ากลัวอยู่ดูดิโอ้ย black hole เนี่ย black hole black hole เลย ตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งแบบเกี่ยวกับน้ำพุเลยแหละนะครับน่าจะมีเต็มไปหมดเลยเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะเขามีเยอะมากเลยนะครับ โอ้เต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่ง น่าจะเป็นแบบแหล่งน้ำพุเลยแหละท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณผู้คุมอมองอาร์เกมนะครับบอกว่าโทษทีครับพี่คือผมตื่นเต้นมากเอานะครับพิกัดดึดๆมันมีลงเล็กจากเกม Poppy Playtime ครับพี่ได้ลงคลิปสองรอบแล้วครับอันนี้ก็เป็นรอบที่สามสิเนี่ยนะครับถ้าเกิดพิกัดน่าสนใจได้ลงแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดที่น่าสนใจอันนี้ผมมาดูแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดกระโดดลงไปนะครับในพวก Street View ที่อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเจอกับตัวละครที่อยู่ใน อ่าเนี่ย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  น่ากลัวปะมันคือตัวละครในเกมนะครับ ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม Poppy Playtime นะครับใครที่ติดตามเกมนี้ก็จะรู้นะครับว่ามันน่ากลัวยังไงนี่มีหลายสีเลยนะผู้ชมเป็นโรงงานของเล่นอะไรแบบนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีของเล่นอีกหลายๆตัวนะครับที่อยู่ในส่วน เยอะนะครับนี่ฮะหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีจริงก็ได้นะครับนี่ฮะ ถ้าใครที่ติดตามอะไรพวกนี้ก็น่าจะคุ้นตากันดีนะครับมีเยอะมีเยอะดูดิ มือใครนั่นเนี่ย น่ากลัวว้าว ใครมันทำไว้นะครับเยอะซะด้วยนะ ขยันทำซะด้วยนะ เนี่ยท่านผู้ชม น่ารักออกน้องอะนะฮะเอ่อตรงนี้ล่ะ ดูสิน่ากลัวดูดิ ท่านผู้ชมใครจะไปรู้ครับอันนี้อาจจะเป็นโลกลึกลับที่อยู่อีกแดนหนึ่งที่สามารถมองเห็นได้จาก Google Earth นะฮะท่านผู้ชมดูดูซิบรอฟนี่ฮะตัวละครนี้ น่ากลัวป่ะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินไปมืดๆแล้วไปเจอไอ้ตัวเนี้ยกำลังยืนจ้องท่านผู้ชมอยู่ท่านผู้ชมจะทำยังไงฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันไปได้ครับอยากรู้เหมือนกันเป็นผมแล้วผมก็น่าจะ จะจ้องจ้องมันครับจนกว่ามันจะขยับผมถึงจะขยับผมไม่กล้าวิ่งหันหลังวิ่งหนีให้มันอ่ะ อาจจะค่อยๆถอยหลังถอยหลังถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้า ละสายตาอะไรจากมันอย่างงี้ครับ น่ากลัวหลอนอยู่นะครับโอเคท่านผู้ชมโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ พี ซี จี ซี ที นะครับบอกว่ามันเป็นน้ำตกเนี่ยสวยมากพี่ลองไปดูจีนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาแล้วก็พิกัดมาใส่นะครับไปดูกันเลยเป็นน้ำตกนะครับท่านผู้ชมดูจากรูปไปได้อู้เป็นน้ำตกที่ข้างล่างเป็นครามมากเลยนะครับเราไปดูอะไรที่สวยๆเจริญหูเจริญตานะครับดู street view สิว้าวว้าว street อู้ย street view เพิ่งเคยเห็น street view เยอะขนาดนี้อะไรครับเนี่ยอุ้ยใครมันมา street view อะไรขนาดนี้เนี่ยโหผมจะดูวันนี้หมดหรือเปล่าท่านผู้ชม เราดูตรงที่เขาปักหมุดแล้วกันมันเยอะมากอ่ะโอ้โหเขาปักพิกัดอะไรกันขนาดนั้นเราดูตรงที่เขาปักหมุดสิมันคืออะไรฮะ ว้าวสวยจริงสวยจริงดูดิ เฮ้ยสวยเนี่ยท่านผู้ชมมีคนมาเล่นนงเล่นน้ำแล้วก็น้ำมันครามมากเลยอ่ะ คนถ่ายลงถ่ายรูปนะครับ เฮ้ยสวยอ่ะมันเป็นเหมือนแกรนด์แคนยอนอ่ะนะครับแล้วก็พื้นที่ก็น่านั่งมากๆดูดิ เป็นแกรนด์แคนยอนนะท่านผู้ชมแล้วก็มีน้ำตกไหลลงมาจากแอ่งตรงนี้ ว้าวสวยจังเลยว่าแล้วทำไมคนมี street view เยอะเขามาชมความสวยงามที่นี่นั่นเองนะครับ ไปดูซิ อันนี้เอาเป็นภาพที่เอียงเอียงอ่ะจะประหนึ่งงงหัว อ่าไหนลองดูถอยไปเดี๋ยวเขา street view อะไรกัน ต้องถ่ายรูปตรงนี้ซิมีอะไร ปึ๊บ คนนี้อีกแล้วมันงงหัวคนถ่าย street view คนนี้ทำให้ผมงงหัวแล้วเขาเหมือนจะผิดผิดผิดทางไปหน่อยโอเคเป็นโอ้โหเขาน้ำมันเป็นอย่างนี้ทั้งสายเลยนี่คุณผู้ชมเป็นครามทั้งสายเลยอะโอ้ว่าทำไมคนถึงมาเที่ยวกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่จุดน้ำตกตรงนั้นนะครับที่มันสวยอะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งมันน้ำตกมันจะเป็นแบบลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม แล้วน้ำมันครามทุกที่เลยนะครับโอ้สวยมากเป็นธรรมชาติที่สวยมากนะครับขนาดเห็นผ่าน street view ยังอึ้งเลยอะ โอ้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมคนถึงมา street view กันเยอะมากคนนี้อีกแล้วใช่ไหม ขอดูหน้าด้วยได้ไหมถ่าย street view ให้มันตกๆได้โอเค มึนหัวนะครับ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่อาริโซนาสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ตรงนี้ของโลกเลยอยู่ในแบบน่าจะแก่งๆเดียวกับแอนแคนยอนนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเนี่ยสามารถกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับหรือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยครับเมื่อผมลงคลิปนะครับมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วในสัปดาห์หน้าใน อี พี ที่สองร้อยจะเป็นไลฟ์นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ว่างดูเนี่ยก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับแต่จะมีย้อนหลังไว้ให้เนอะสำหรับใครที่มีพิกัดแล้วบอกไม่ได้รับเลือกสักทีเนี่ยนะครับในไลฟ์เนี่ยจะคุณจะมีโอกาสที่จะได้นำพิกัดของคุณเพื่อพาไปดูนะครับถือว่าเป็นการทำพิกัดตกหล่นไปด้วยนะครับพิกัดที่ไม่ได้มีความโดดเด่นมากเนี่ยก็อาจจะได้ออกในไลฟ์ก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเวลาเยอะนะครับดูได้เป็นสิบ สิบพิกัดเลยนะครับแล้วไว้เจอกันนะครับใน อี พี ที่สองร้อยไลฟ์พิกัดรอบโลกวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้